หิวเหรอ กินไหม เดี๋ยวฉันแบ่งให้ กินให้อิ่มนะ
อะไรเนี่ยใครให้ขอทานเข้ามานั่งข้างในแบบนี้
ออกไปเดี๋ยวนี้ขอทานไป
ผมให้ตอบแทนน้ำใจที่คุณให้ข้าวผมกิน ส่วนเงินที่เหลือคงจะใช้ไม่หมด เอาไปทำอะไรดีนะ
หิวเหรอ กินไหม เดี๋ยวฉันแบ่งให้
เออ คือ
เธอนามานั่งเร็ว เดี๋ยวฉันแบ่งให้ มา กินให้อิ่มนะ
ขอบคุณมากนะครับ
อะไรเนี่ย ใครให้ขอทานเข้ามานั่งข้างในแบบนี้
ก็ ฉันเห็นเขาหิว ฉันเลยแบ่งข้าวให้เขากินเท่านั้นเอง
อี เหม็นก็เหม็น นี่เธอไม่มีสิทธิ์จะให้ใครเข้ามาในร้านฉันแบบนี้ก็ได้นะ
ไปเลยไปมากินอะไรตรงนี้ สกปรกชะมัดไปกินที่อื่นไป
จะไล่เขาทำไม ดูสิเขาน่าสงสารออก
แต่นี่มันร้านของฉัน ฉันไม่ต้องการให้คนสกปรกมาอยู่ในร้าน
ใช่เธอเองก็เป็นแค่เด็กเสิร์ฟอย่ามาเถียงพวกฉันดีกว่า
แต่ฉันก็เป็นเพื่อนเธอนะ
เพื่อนเหรอ เพื่อนแค่ตอนนั้นแต่ตอนนี้เธอเป็นแค่ลูกน้องพวกฉัน เธอต้องฟังคำสั่งฉันไล่มันออกไปเดี๋ยวนี้
ไป ฉันบอกให้ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ขอทาน ไป
ผมให้ ตอบแทนน้ำใจที่คุณให้ข้าวผมกิน ส่วนเงินที่เหลือ คงจะใช้ไม่หมด เอาไปทำอะไรดีนะ เก็บกลับบ้านดีกว่า คนมันรวยอะเนาะ ช่วยไม่ได้
คุณ เดี๋ยวก่อน
ตามไปแล้ว
โห มีรถหรูมารับด้วยเหรอเนี่ย
นี่เงินของคุณ เอาคืนไปด้วยค่ะ
อุ๊ย ขอโทษนะ มือมันลื่นน่ะ
ว้าทำไมไม่ระวังเลย บีมก็เพิ่งถูกคืนไปเองนะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันถูใหม่ได้
เป็นแค่ลูกน้องก็เหนื่อยแล้วนะบีม
แบบนี้สินะ ที่เขาว่ากันว่า แข่งเรือแข่งพายมันยังแข่งกันได้ แต่แข่งบุญ แข่งวาสนา มันแข่งกันไม่ได้ <laughs> เรียนก็เก่ง แต่ดันต้องมาเป็นลูกน้องของคนที่เรียนไม่เก่ง มันก็ต้องอดทนหน่อยนะ
วันเกิดปีนี้ ขอให้เจอคนดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยเถิด
ก็ไอ้ขอทานที่เธอเจอวันนั้นไง คนดีๆที่เข้ามาในชีวิตเธอน่ะ
ไม่แน่นะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ของเธอจริงๆก็ได้ ขอทานกับเด็กเสิร์ฟ กิ่งทองใบหยกชัดๆ
<laughs> ดูสิ ได้เงินล้าน แทนที่จะเก็บไว้ แต่ดันเอาไปคืน ทำตัวเป็นนางเอก
แล้วนี่อะไร งานการไม่มีทำเหรอ ถึงได้มานั่งบื้ออยู่ได้
โธ่ที่รัก ไม่เห็นเหรอ ว่าบีมเขากำลังอธิษฐานวันเกิดอยู่
ถ้าอธิษฐานเสร็จแล้วก็รีบไปทำงานซะ อย่ามัวแต่นั่งอู้กินเงินเดือนไปวันๆ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีลูกค้า ฉันเลยมานั่งรอลูกค้าน่ะ
น่าสงสารเนาะถ้าเธอรับเงินที่ไอ้ขอทานนั้นให้ป่านนี้เธอสบายไปแล้วไม่ต้องมาเป็นลูกน้องฉันหรอก
เรียนเก่งซะเปล่าแต่เรื่องแบบนี้กลับคิดไม่ได้
ทำความดีถึงจะไม่มีใครเห็น แต่ก็น่าภูมิใจ ฉันไม่ได้คิดอยากได้ของใคร มันไม่ใช่ของฉัน ฉันก็ต้องคืนเจ้าของเขา
น่าภูมิใจ ใครภูมิใจกับเธอฮะ
ผมเอง
คุณ
ผมภูมิใจในตัวคู่หมั้นของผมครับ
คู่มั่น
อย่าบอกนะว่าเป็นคนที่แม่บอกตอนนั้น
ว่าไงล่ะบีม ฉันถามว่าคู่มั่นแกเหรอ
เออ
เออ วันนั้นพวกฉันเห็นแกขึ้นรถหรูไป คงมีคนใจดีมารับแกละสิ
หรือจะไม่ใช่คนใจดีแต่เป็นพวกหัวขโมยแก๊งเดียวกับแก
จริงด้วย วันนั้นแกยังเป็นขอทานอยู่เลย แล้วดูวันนี้สิ ไปขโมยเงินใครเข้ามาซื้อชุดฮะ
หรือว่าเงินที่แกให้ยายบีมตอนนั้นแกก็ขโมยคนอื่นเข้ามาด้วยใช่ไหม
ไปกันใหญ่แล้ว ผมไม่ได้เป็นขโมย พอดีวันนั้น คุณแม่ผมให้มาดูตัวคู่หมั้น ผมเลยแกล้งลองใจ เพื่อดูนิสัยคู่หมั้นของผม
ลองใจด้วยการแกล้งเป็นขอทานเนี่ยนะ
ใช่ครับ และอีกอย่างผมอยากมาดูนิสัยคนเช่า ที่ผมขายของให้ด้วยครับ
อย่าบอกนะว่าคุณคือ
ครับ ผมจิรายุ
คุณจิรายุ
สวยแล้ว
คือฉันขอโทษนะคะฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะฉันไม่รู้ว่าบีมคือคู่หมั้นของคุณถ้าฉันรู้ฉันคงไม่ทำหรอกค่ะ
ใช่ครับผมก็ขอโทษเหมือนกันที่พูดจาดูถูกคุณจิรายุไปผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับ
สายไปแล้วล่ะ ผมจะเปิดร้านให้คู่หมั้นของผมที่นี่ พวกคุณกรุณาย้ายไปที่อื่นด้วยครับ
ฮะย้ายเหรอ
ใช่ครับ หวังว่าผมเข้ามาอีกที พวกคุณคงจะย้ายออกไปหมดแล้วนะครับ
บีม ช่วยคุยกับคู่หมั้นเธอให้หน่อยสิ เธอเป็นเพื่อนฉัน เธอต้องช่วยฉันนะ
ใช่ใช่ใช่พูดให้พวกฉันได้ขายของที่นี่ต่อทีพวกฉันไม่รู้จะไปขายที่ไหนแล้ว
ขอโทษนะ พวกเธอบอกเองว่าเราไม่ใช่เพื่อนกัน ฉันช่วยพวกเธอไม่ได้หรอก
เดี๋ยวเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ไม่รู้
ไปกันเถอะครับ
ค่ะ
เราจะไปขายที่ไหนแล้วทีนี้
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่มีทุนแล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน